All right, we're talking about the homeless here in America. Over half a million people homeless in America, and I'm doubting that's the right number. There's probably many, many more.
ย่านสลัมที่อเมริกาเหมือนที่เมืองไทยไหม
This part of town along 103rd Street, a lot of crime around here. All right, this is a mobile home park, it's called.
สวัสดีค่ะทุกคนป้า Myra ค่ะ Myra ชีวิตในอเมริกา วันนี้ป้า Myra จะพาทุกคนไปทัวร์ มุมบางมุมของอเมริกาที่บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะคะ
อเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจ เป็นประเทศศิวิไลซ์แต่ก็มีทั้งมุมมืด มุมสว่าง และก็บางมุมที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จัก ตามไปดูกับป้า Myra เลยค่ะ
ย่านแรกที่ป้า Myra จะพาไปดูก็คือ ย่าน homeless ค่ะ หรือย่านคนไร้บ้าน แต่เราจะขับรถผ่านดูบนรถกันนะคะ
ที่นี่จะเป็นสวนสาธารณะหรือ Public Park ค่ะทุกคน ช่วงวิกฤตโควิดจะมีคนไร้บ้านหรือ homeless มาอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากเลย มาตั้งหลักปักฐานอยู่กันเหมือนศูนย์อพยพเลยค่ะ ตอนแรกที่ขับรถมาถึง ป้า Myra คุยกับลุงจรว่า เอ๊ะ คนไร้บ้านเขาหายกันไปไหนหมด เรามาผิดที่หรือเปล่า ลุงจรบอก ก็ที่นี่แหละที่เราเคยมา ที่ยังเห็นเหลืออยู่ก็มีกลุ่มเล็กๆ มีประปรายค่ะทุกคน ลุงจรบอกสงสัยตำรวจย้ายไปอยู่ที่ shelter แล้ว เราก็เลยขับรถผ่านมาที่ shelter ค่ะทุกคน ปรากฏว่าเข้ามาอยู่ที่นี่กัน ถึงจะเข้าไปอยู่ในศูนย์พักพิงแล้ว กลางวันก็พากันออกมาเหมือนคนนี้ที่มายืนถือป้ายขอทานอยู่ที่มุมถนน ป้ายสีน้ำเงินที่ทุกคนเห็นที่ติดอยู่ที่รั้วน่ะนะคะ เป็นป้ายของทางโบสถ์แจ้งวันเวลาในการแจกอาหารค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่า ยอดอัปเดต คนไร้บ้านในอเมริกาตอนนี้ก็คือ 607,000 คนค่ะ ส่วนฟลอริดาคนไร้บ้านสูงอันดับ 3 ของอเมริกาค่ะทุกคน LA อันดับ 1 ค่ะ รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาได้ทุ่มงบ ประมาณ 5,000 ล้านนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหานี้
เราไปกันต่อค่ะทุกคน ป้า Myra จะพาไปดูชุมชนคนที่มีรายได้ต่ำที่อยู่ใน downtown แห่งนี้ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละค่ะ ตามป้า Myra ไปเลยนะคะ
วันนี้ป้า Myra จะพาไปทัวร์ไปเลาะดูคนอเมริกันระดับต่างๆ เขาอยู่กันแบบไหนอย่างไรนะคะ ทุกคนดูสิคะ เป็นย่านคนรายได้ต่ำ แต่ว่ามีรถยนต์กันทุกบ้านเลยล่ะค่ะ
Mobile home park.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านเคลื่อนที่หรือ Mobile House ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้า Myra จะพาทุกคนขับรถวนไปดูข้างในกันนะคะ
Mobile Home ชื่อพิลึกดี เราจะเรียกว่าบ้านมือถือหรือว่าบ้านเคลื่อนที่ดีคะทุกคน <laughs> เรามาฟังลุงจรเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
This is called a mobile home park. They bring them out here on a set of wheels and set them on blocks, and if they want to move them, they can put the wheels back on and move them.
เดี๋ยวเราจะไปย่านสลัมกันต่อเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวป้า Myra จะพาทุกคนไปดูย่านสลัมกันค่ะ ว่าสลัมที่เมืองไทยกับอเมริกาต่างกันยังไงนะคะ เหมือนกันไหม
คำว่าสลัมในเมืองไทยก็คือชุมชนคนแออัด แล้วก็คนที่มีรายได้น้อย ยากจน เรามาดูที่อเมริกากันค่ะ ว่าบ้านคนยากจนของเขาเป็นอย่างไรนะคะ ดูตามป้า Myra ไปเลยนะคะ จะว่าไปแล้วตามความคิดเห็นของป้า Myra เองนะคะ คือเขาก็ไม่เชิงจะยากจนเลยทีเดียว ทุกบ้านนะคะ เขาจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ เห็นไหมคะ มีรถจอดหน้าบ้านกันทุกหลังเลย บางคนก็เป็นเจ้าของบ้าน บางคนก็เช่าบ้านนะคะ แต่ว่าที่เป็นที่ที่เขาเช่ากันค่ะ คือบางคนก็เช่าที่สร้างบ้านเอง บางคนก็มาเช่าบ้านเขาอยู่ค่ะ แต่จะยังไงก็ตาม ตามความคิดเห็นของป้า Myra นะคะ ที่อเมริกาเนี่ย เขาจะดูแลประชากรของเขาเป็นอย่างดีทุกกลุ่มเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชนชั้นใดก็ตามนะคะ ภาครัฐไม่เคยทอดทิ้ง
ดูย่านสลัมแล้ว ป้า Myra จะพาทุกคนไปดูหมู่บ้านต่างๆนะคะ
This area here, part of 103rd Street, is a very high crime area.
ถนนเส้นนี้เขาเรียก 103rd ค่ะทุกคน หรือถนนสาย 103 ของแจ็คสันวิลล์ค่ะทุกคน เป็นถนนสายที่ไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ ถ้าเดินทางผ่านเวลากลางคืน ก็จะต้องระวังอันตรายนะคะ จะมีการจี้ปล้นกันบ่อยครั้งนะคะ
Okay, let's go look at these nice new rental apartments they just built here last year. They look really nice.
เราจะมาเช็คราคากันค่ะ ว่าแพงไหม
Look it up. Sydney Trace Apartments.
ตอนนี้ลุงจอนกำลังเช็คราคานะคะว่าค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ที่นี่เท่าไหร่นะคะ กลุ่มที่มาเช่าอพาร์ตเมนต์นะคะก็จะเป็นพวก
คือกลุ่มวัยทำงานค่ะ ที่ยังไม่มีความพร้อมที่จะซื้อบ้าน หรือเพื่อความสะดวกในการทำงาน หรืออยู่ใกล้สถานที่ทำงานค่ะ
If someone like to buy house in USA, what they need to prepare, my dear?
Well, probably the first thing they check is your credit score, and then they check your income, how much you make, because that how much you make justifies how much you can spend on a mortgage or on rent. So if your, say your rental is only, or your mortgage is 1,000, you need to make like 4,000 a month.
เราจะไปลุยกันต่อค่ะทุกคน เราจะไปดูหมู่บ้านกันนะคะ
Subdivision is probably, $500,000 to $700,000, $800,000 homes.
For something new. Have you heard the fairies when they sing and dance?
So, yes,
Oh, I wish it was me.
4 bedroom, 4 bath. So that was about 600,000.
600,000.
Yeah.
How about a small house?
It's a small one. That one doesn't look very small to me.
No, I mean about the house, one story house like that.
So I trust you when you say
Oh, here.
that
One story. That's two story.
Later it comes later, dear, for many of us. I promise you that we learn through the wrongs, and maybe love can be sweet. Just close your eyes and know
That's for sale. The old girl used to live there. That's for sale.
Yeah.
beauty lives in me. I know I don't yet know it, so I trust you when you say that beauty lives in me too, too. It's gonna take some time to get
สำหรับคลิปนี้ป้า Myra ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ
Take some time, but I know that beauty lives in me. I know I don't yet know it, so I trust you when you